ไม่ใช่ตำแหน่งจะเป็นมอบรางวัลนะคะ Go 100 นะคะของศูนย์ที่ทำผลงานได้ดีเด่นค่ะเดี๋ยวไปชมวิดีโอกันสักครู่นะคะ
충분히 가능성이 있다고 생각을 합니다. 여러분, 이 애터미 비즈니스는요, 오늘 제가 기준을 얘기해 드릴게요. 어떻게 하면 성공하는지. 하루에 100명을 만나세요. 100명을 만나는데 설득하려고 하지 마세요.
นี่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ
그냥
Go 100 นะคะว่าท่านบอกว่าไปพบกับ100คนนะคะ ไม่ต้องไปโน้มน้าวอะไรมากนะคะแค่บอกข้อมูลเฉยๆนะคะ โยนคำพูดให้เขาไปเลยนะคะไม่ให้ไปโน้มน้าว100คนนะคะแค่ไปคุยกับ100คนก็พอนะคะ มันจะมีบางคนนะคะที่จะถามกลับมาว่าเอ๊ะอะโทมี่คืออะไรนะคะ และมันก็จะมีคนที่ยังไงก็ต้องมาทำธุรกิจกับเรานะคะ แล้วก็ย่อนะคะเป็นแพ็กมังกับนะคะก็คือ Go 100 นี่เป็นภาษาเกาหลีนะคะ
네, 4월 100만갑 활동 우수센터는요, 전국 1,500개 교육센터 중 100만갑 활동 인증 성과와 센터 매출, 신규 모집 성장률을 종합하여 높은 점수를 얻은 센터에게 수여가 됩니다.
ต่อไปจะเป็นนะคะรางวัลนะคะ
4월에는요.
ศูนย์ดีเด่นนะคะรวมทั้งผลงานนะคะยอดขาย แล้วก็สมาชิกทั้งหมดนะคะ จะเป็นรายชื่อนะคะศูนย์ดีเด่นนะคะอยู่ข้างบนหน้าจอเลยค่ะ ถ้าเกิด สมาชิกศูนย์ขึ้นมานะคะขอเสียงตบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
네, 100만갑 우수센터 준영부문 강릉 최강 리듬 경영센터는요, 시상품으로 헤모힘.
ชื่อศูนย์นะคะคังนึงเชกังมีดึมชองยองนะคะได้รับเฮโมฮิม30เซตค่ะ นับ1 2 3ถ่ายรูปอาโทมี่ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะฟังความรู้สึกนะคะของหัวหน้าศูนย์สักเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้าศูนย์มุนซูยอนนะคะ
시상식에 첫 대표 스피치를 맡게 되어 너무 영광입니다.
ค่ะก่อนอื่นก็รู้สึกนะคะเป็นเกียรติมากเลยที่ได้รับเป็นตัวแทนนะคะในการมาพูดนะคะ
오픈
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้
사업은 정보 전달 사업이기 때문에
เพราะว่าธุรกิจของ Atomy นะคะเป็นธุรกิจในการส่งต่อข้อมูลนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านข้อมูลนะคะ
활용을 적극 하였습니다.
แล้วก็เลยนะคะใช้ประโยชน์จากโปรแกรมนี้นะคะในการทำธุรกิจค่ะ
하기에는
จริงๆแล้วสำหรับ กิจกรรมนี้นะคะ นักธุรกิจผู้เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกยากนิดนึง
세 명이서 팀을 이루어서
แต่ถ้าเกิดเราไปสร้างทีมนะคะ3คนแบบนี้มันก็จะสามารถทำได้ค่ะ
정말 많은 분들이 초대가 되더라고요.
แต่พอลองทำแล้วนะคะคือได้สมาชิกกลับมาได้มากกว่าที่คิดค่ะ
센터는 강릉인데 사업자분들이 강릉 사람들이 별로 없.
จริงๆแล้วศูนย์เราอยู่ที่คังนึงนะคะแต่ว่าไม่ค่อยมีนักธุรกิจที่อยู่คังนึงเลยค่ะก็เลยทำให้การคอนแทคในพื้นที่นี้ค่อนข้างยากค่ะ
백만갑 이전에 이미 개척에 익숙해져 있던 사업자분들이 백만갑이 만들어지면서 사업에 더욱더 날개를 달 수 있었습니다.
ก็เลยยิ่งทำให้นะคะโปรแกรมนี้เนี่ยมาช่วยนะคะในการหาสมาชิกในพื้นที่คังนึงได้อย่างดีเลยค่ะ
강릉에 와서 백만갑만으로 다이아몬드 마스터까지
บางคนนะคะมีคนหนึ่งค่ะที่เป็น partner นะคะมาทำกิจกรรม Go 100 นะคะแล้วกลายเป็น Diamond Master ก็มีค่ะ
그리고 auto 유지가 더 중요하고요.
แล้วการที่รักษา auto นะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะ
유지하는 파트너들도 점점 늘어가고 있었습니다.
แล้วการที่ทำกิจกรรม Go 100 นี้นะคะก็ทำให้บางคนเนี่ยสามารถrepeat นะคะแล้วก็เป็น auto ได้อีกด้วยค่ะ
강릉 보육원에 애터미 제품으로 후원을 하고 있고요.
แล้วเราก็รวมเงินกันนะคะในเอา สินค้าโทมี่นะคะในการสนับสนุนนะคะช่วยเหลือคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะแล้วก็ส่งต่อธุรกิจอะโทมี่ให้กับคนในพื้นที่นะคะ
다시 한번 너무 감사드립니다.
ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่บริษัทสร้างโปรแกรมกิจกรรมแบบนี้ให้กับพวกเรานะคะ
애터미의 성공 시스템에 참여만 하면
ค่ะก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะที่มาวันนี้วันแรกนะคะให้ลองเข้าระบบนะคะแล้วก็ ทำร่วมกันกับสปอนเซอร์และ partner นะคะทุกคนก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ
적극 활용하면 따를 거고요.
ค่ะแล้วก็ใช้ระบบของบริษัทให้เป็นประโยชน์นะคะก็จะกลายเป็นศูนย์ดีเด่นได้ค่ะ
화이팅!
ค่ะ ค่ะทุกคน fighting นะคะขอบคุณค่ะ